เปิดกระเป๋าตังค์คนดังวันนี้พบกับนักแสดงบู๊ชาวฮ่องกงที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เฉินหลงหรือแจ็คกี้ชาน ผู้ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับ 2 ของโลกในกลุ่มของนักแสดง จากการจัดอันดับของ Forbes โดยผลงานเรื่องล่าสุดของเฉินหลงที่มีชื่อว่า Dragon Blade สามารถทำรายได้ไปถึง 120 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 4,052 ล้านบาท โดยไม่จำเป็นต้องเข้าฉายในสหรัฐอเมริกา เฉินหลงได้รับส่วนแบ่งจากหนังเรื่องนี้สูงถึง 337 ล้านบาท รวมรายได้จากแหล่งอื่นๆ เช่นการลงทุนหรือการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา โดยในรอบ 1 ปี โกยไปได้ถึง 1,688 ล้านบาท จนฟอร์บจัดให้อยู่ในอันดับที่ 38 ของคนดังที่มีรายได้สูงที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา ในกลุ่มนักแสดงเป็นรองเพียงแค่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์เท่านั้น ที่ทำรายได้สูงถึง 2,701 ล้านบาท นอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงแล้ว เขายังได้ลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารแจ็คกี้คิทเช่นที่มีสาขาประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี และอีกหลายสาขาในทั่วโลก แจ็คกี้ชานคาเฟ่ มีสาขาทั้งจีน มาเลเซีย และสิงคโปร์ รวมไปถึงธุรกิจฟิตเนสที่มีชื่อว่า California Fitness Jackie Chan Sport Club และล่าสุดได้เปิดตัวเว็บไซต์อย่าง JackieChanDesign.com ที่รวบรวมขายสินค้าของเขาทางอินเทอร์เน็ตนับตั้งแต่โปสเตอร์ เสื้อผ้า ของตกแต่งบ้านจนกระทั่งสแตมป์ และมีสาขาต่างประเทศคืออังกฤษและรัสเซีย นิตยสารฟอร์บยังเคยเขียนถึงเฉินหลงเอาไว้ว่าเขาน่าจะมีทรัพย์สินรวมประมาณ 350 ล้านเหรียญเลยทีเดียว โดยรายได้ของเฉินหลงและนักแสดงชาวจีนหลายคนก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามอัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์จีนที่เพิ่มขึ้นถึง 33% จาก 5 ปีก่อนโดยในปีนี้ยอดรายได้หนังทุกเรื่องในเดือนกุมภาพันธ์ของจีน สามารถเอาชนะรายได้ในช่วงเดือนเดียวกันของสหรัฐอเมริกาได้เป็นครั้งแรกอีกด้วย นอกจากนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเฉินหลงได้อุทิศแรงและเวลาว่างของเขาให้กับงานการกุศล ในปี 1988 เขาได้ก่อตั้งมูลนิธิเฉินหลงขึ้นมา และนับตั้งแต่นั้นมา เขาได้ทำงานให้กับองค์การการกุศลทั้งในบ้านเกิดและต่างประเทศ และที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือเฉินหลงได้กล่าวระหว่างงานการแสดงการมอบรางวัลภาพยนตร์ในกรุงปักกิ่งว่า ถ้าหากเขาต้องจากโลกนี้ไป ทรัพย์สินที่มีทั้งหมดในชีวิตของเขา ขอมอบให้การกุศลโดยไม่เหลือมรดกใดๆให้กับเจซีชานลูกชายของเขาเลย ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเขามั่นใจว่าลูกชายของเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่จะหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเขาให้มรดกแก่ลูกชาย ก็เหมือนกับปล่อยให้ลูกชายของเขาใช้มรดกโดยไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเอง